ย้อนชีวิต 5 ปีก่อน แอฟ ทักษอรย้อนชีวิต 5 ปีก่อน โดนมรสุมชีวิตรักซัดหนักมาก แต่อาตุ่ยดึงสติด้วยคำพูดนี้จนแอฟตัดสินใจฮึดขึ้นมาถึงกับที่อาตุ่ยบอกว่าแอฟหัวใจทองคำของจริง ในตอนนี้ชีวิตของแอฟ ทักษอรแทบจะเรียกได้ว่า perfect สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องการงานที่ไปได้ด้วยดีความรักที่ราบรื่นสดใสออร่าเปล่งปลั่งกระจายสุดๆ และล่าสุด 23 กรกฎาคม 2567 แอฟ ทักษอรได้มาออกรายการแฉพร้อมกับเล่าถึงประสบการณ์เมื่อ 5 ปีก่อนที่เจอมรสุมชีวิตรักจนแอฟก็เกือบต้านไม่ไหวเหมือนกัน ทั้งนี้อาตุ่ยพุทธชาติบอกว่าแอฟเหมือนคนที่มีหัวใจทองคำแท้บางอย่างถ้าแอฟต้องพูดเพื่อให้ตัวเองพ้นภัย แต่คนอื่นเดือดร้อนแอฟจะเก็บเอาไว้และยอมกลืนเลือดเอง ซึ่งประโยคที่คนแชร์เรื่องของการกลืนเลือดก็มาจากอาตุ่ยที่สอนแอฟเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนที่แอฟกำลังโตและมีมรสุมในชีวิตอาตุ่ยมองว่าจะผ่านมรสุมนี้ โดยให้คลื่นมันซัดเราจนเราล้มแล้วค่อยลุกขึ้นมาหรือให้คลื่นมันไปซัดคนอื่นตอนนั้นแอฟก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แถมกอดกระเตงลูกช่วงนั้นเป็นช่วงที่แอฟงแงแอฟก็จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดกับแอฟแต่อาตุ่ยจะสอนแอฟว่า ไม่ต้องถามว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเราแต่เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรทำให้แอฟฮึดและทำได้ดีมากๆและผ่านพ้นออกมาอย่างสง่างามจนอาตุ่ยยังต้องเคารพหัวใจของแอฟตอนนั้นอาตุ่ยเป็นที่ปรึกษาให้แอฟที่แอฟสามารถคุยได้แบบเชิงลึกจริง ฮ่าฮ่า นอกจากนี้น็อตวริศยังบอกว่าแต่ก่อนถ่ายละครกับแอฟเรื่องรักเอ่ยซึ่งต้องถ่ายเป็นปีน็อตจะชอบแกล้งแอฟแต่แอฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากทำอะไรก็ไม่สะทกสถานนิ่งๆแต่มีครั้งหนึ่งที่แอฟหลุดและด่าน็อตด้วยคำพูดที่เจ็บมากว่าเพ้อเจ้อ นอกจากนี้แอฟยังเป็นคนเรียบร้อยจริงๆจะไม่พูดคำว่าหมาแต่จะพูดคำว่าสุนัขเพราะที่บ้านไม่พูดหรือแม้กระทั่งคำว่ากินก็จะไม่พูดแต่จะใช้คำว่าทานจนทำให้มดดำก็สงสัยว่าแอฟนี่คือแอฟหรือเปล่าเลยไปถามอ้ำอธิชาติที่เล่นละครกับแอฟ และอ้ำอธิชาติก็ตอบมาคำเดียวว่ามดดำแอฟพริบตายังช้าเลย